สวัสดีเพื่อน วันนี้มาเราจะมามาหาหน่อไม้มาดูมาลุ้นกันว่าจะได้หน่อไม้หรือเปล่า สวนเราเองนะจ๊ะ มาลุ้นร่วมกันมาลุ้นไปด้วยกัน หน่อไม้ก็ อายุหลายหลายสิบปีจนกอนี่แบบล้างเลย เจอไหม เอ้าเจอทุกคน เจอแล้วเจอแล้วนี่ อันนี้สูงแล้ว อันนี้เล็กๆเล็กๆก็เอานะ หนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่งแล้วทุกคน ไม่ต้องทำเยอะไม่มีคนกินกินคนเดียว <laughs> หนึ่งหน่อแกงแกงแกงให้สู้เพื่อนๆกินนะ อันนี้สูงแล้วนะสูงแล้วก็ใช้ได้เพราะว่าเดี๋ยวคนก็คงหยิบ ถ้าเราไม่หยิบคนจะหยิบก่อนนะทุกคน ทำให้ดี อือ แม่นซะด้วยนะฉับเดียวอือ ถ้าเราไม่ไม่ไม่เอาไปคนก็จะมาเอาอยู่ดีทุกคนมันใกล้ถนนนะมันติดถนน มันยาวแล้วแล้วเนาะ ไม่เป็นไร ได้แล้วจ้าสอง สองนาง พอแล้ว เพราะว่าเราไม่มีใคร ช่วยกินเนาะ ไปกันจ้า ได้มาช่องหน่อ ทางโน้นมาดามมาเดินโอ้ดูสิป่ามันเราทุกคน นี่ป่ามันมาดามนะ มันก็ น้ำขังไม่รู้จะเป็นยังไง ไม่รู้จะได้ ถอนได้อะไรหรือเปล่าเนาะ มาชมสวนตอนเย็นค่ะ สัมภาระเรามีกล้องถ่ายรูปมีอะไร เออกองอันนี้ก่อนก่อน จะไปดูอีกกองนึงว่ามีหรือเปล่าเนาะ ดูมันตำหลังก็โตมาแล้วที่มาดามเคยมาปลูกนะทุกคน นี่แหละคือฝีมือของดิฉันค่ะ นี่คืออาณาจักรของเรา มีเถียงนาน้อยๆผุๆพังๆอยู่อันนึง อุ้ย เยอะจังทุกคน อุ้ย แสดงว่าไม่มีคนมาเลยดู เป็นสิบสิบหนอเลยทุกคนหนึ่ง สองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอุ้ยมันเยอะว่ะ อุ้ยนี่ยาแล้วก็มี อุ้ยนี่เยอะมากเลย เดี๋ยวมาดามจะเก็บหมดเลยทุกคนเอาไปต้มไปกินกรุงเทพ ตามนั้นค่ะ พอเอาไว้ก็ ไม่น่าจะอะไรเนาะ โอ้เยอะอยู่นะเนี่ย เป็นสิบหน่อเลยนี่ อู้มาลุ้นกันนี่ไม่ได้มาเลยทุกคนมาสดๆเลยค่ะไม่ได้ตัดต่อเลย นี่นะ หน่อใหญ่ๆนี่ก่อนป๊อป อืม อืมไม่ต้องเอานานหรอกทุกคนเนาะ เพราะว่ามันมันยาวแล้วเนาะแต่เอาไว้ก็ไม่ได้นี่อันนี้ยาว ยาวเกินไปอันนี้พอได้อยู่เนาะ มันจะเอาต้มไปกินนะทุกคน อืม เขียน ไม่มีคนถือกล้องนะทุกคน ขากล้องก็ไม่ได้เอามา หวั่นไหวหน่อยนะจ๊ะ นี่ โอเค โอ้เยอะแท้ อีกสัก อีกสักอัน มันเยอะอยู่นะ อีกอันนึง นี่ ดู อืม เยอะอยู่เนาะ เอาไว้ก็ไม่ได้อะไรนะ อืมก็อาจจะสั่นหน่อยนะทุกคนขออภัยนะคะ นี่ อู้นี่อีก อู้เยอะมากเลย อู้ อืม อืมคน เราเคี้ยวมาวันนี้ อืม <laughs> เรียบร้อย เรียบร้อยเลยจ้ะ ว่าจะเอาน้อยๆก็ไม่น้อยทุกคนเสียดายเนาะ เพราะพ่อเขาก็ไม่กินกินไม่ได้พ่อไม่มีฟันเนาะ พ่อใส่ฟันปลอมไม่สามารถกินหน่อไม้ได้ทุกคน เราจะต้มแล้วไปใส่ตู้เย็นไว้กินเนาะ ไปกรุงเทพ โอเค บ๊ายบายค่ะ ยาวไปหน่อย